สวัสดีครับ พอดีลูกศิษย์อาจารย์ส่งลายเซ็นอันนี้มาให้อาจารย์นะครับ เป็นการเซ็นสัญญาระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับคิมจังอิลเรามาดูซิ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าลายเซ็นของทั้งสองอันเนี้ยถ้าดูตาม หลักของอาจารย์นะจะตรงมากๆเนี่ยเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร เรามาดูของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องรู้คือโดนัลด์ทรัมป์เกิดมิถุนายน 2489 เป็นธาตุไฟลุก เพราะฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์จึงมีอะไร มีรูปทรงของลายเซ็นที่เป็นแหลมๆเหมือนเปลวไฟ อันแรกก็คือโดนัลด์ทรัมป์มีกระเป๋าใหญ่ กระเป๋าใหญ่คือมีเงินเยอะ กระเป๋านี้ปิดนะครับ ก็คือเงินจะอยู่กับตัวเอง อันที่สองคือตัวอักษรตัวนี้มีตัวอักษรใหญ่ มีความเป็นผู้นำสูงนะครับ อันที่สามคือปลายแหลม แสดงว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมาก อีกอันหนึ่งที่เราเห็นก็คือตัวหนังสือเนี่ยติดกันนะครับ เพราะฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์กับลูกทีมหรือลูกน้องเนี่ยใกล้ชิดกันมาก และลูกน้องปลายแหลมก็ฉลาดพอสมควร โดนัลด์ทรัมป์เซ็นชื่อและนามสกุลติดกันเห็นไหมครับ ก็แสดงว่าโดนัลด์ทรัมป์ทั้งเรื่องงานและเรื่องครอบครัวเป็นส่วนเดียวกัน นั่นหมายถึงโดนัลด์ทรัมป์เห็นไหมครับ ดึงคนในเครือญาติเข้ามาอยู่ในรัฐบาลมาช่วยทำงาน นะครับ โดนัลด์ทรัมป์เองมีการเซ็นแล้วแยก นั่นหมายถึงโดนัลด์ทรัมป์จะมีครอบครัวมากกว่าหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดปลายต่ำลง นั่นหมายถึงทีมงานหรือลูกหลานของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่เรามาดูนิดนึงนะครับของคิมจังอิล คิมจังอิลเนี่ยเกิดมกราคม 2527 แต่ยังไม่ข้ามตรุษจีน เพราะฉะนั้นคิมจังอิลจึงเป็นธาตุน้ำแล้วเป็นธาตุน้ำมหาสมุทรที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นจะทำงานในระดับของชาติได้ดีนะครับ สิ่งที่เราเจอก็คือคิมจังอิลเห็นไหมครับ ไม่มีกระเปาะกระเปาะไม่ปิด คิมจังอิลไม่ได้ให้ความสำคัญกับเงินเลย ตัวหนังสือก็ไม่ใหญ่ นั่นหมายถึงคิมจังอิลให้เกียรติกับทีมงานทำงานในระดับเดียวกัน แต่มีข้อที่น่าสนใจก็คือคิมจังอิลเซ็นเป็นแต่ละตัวห่างๆกัน การเซ็นแต่ละตัวห่างๆนั่นหมายถึงความสนิทกับทีมงานเนี่ยไม่ค่อยมีมาก และมีทั้งขีดและ จุดอยู่บนหัว นั่นหมายถึงคิมจังอิลทำงานแล้วจะถูกเพ่งเล็งและอยู่ภายใต้แรงกดดัน แต่มีข้อดีคือคิมจังอิลปลายชี้สูง การงานมักจะสำเร็จ และ คิมจังอิลเซ็นเฉียงขึ้น นั่นหมายความว่ามีความทะเยอทะยานและมีความมุ่งมั่นที่ดี ลายเซ็นแต่ละคนนะครับก็จะบ่งบอกตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะสรุปให้ก็คือว่าเซ็นให้ถูกกับท่าตัวเอง กระเปาะปิดจะมีเงิน เซ็นตัวใหญ่ตัวแรกก็จะ มีความเป็นผู้นำสูงนะครับ เซ็นให้ต่อเนื่องกันก็หมายถึงว่ามีลูกน้องคอยช่วยเหลือ อย่าลืมปลายชี้สูงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเซ็นลายเซ็นตามหลักของอาจารย์เนี่ยให้จำหลักเหล่านี้เอาไว้นะครับ แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราเซ็นนั้นจะส่งผลกับเราขนาดไหน อันนี้ก็คือตัวอย่างลายเซ็น สนใจติดต่ออาจารย์ได้นะครับ 0814363483 สวัสดีครับ